ไหนครับทั้งสองทีมครับ ขอบคุณนักกีฬาทุกทีมครับ ขอบคุณกรรมการตัดสินครับ ชมกันครับเวลาละยี่สิบนาทีครับ เราจะเก็บสามคะแนนได้ครับ
เวลานึกถึงประดานผิว นี่ก็จะนึกถึงเซราวี ทุกขวดของเขามีเซรามายถึงสามชนิดช่วย
อากาศกำลังดีครับยังไม่มืดครับ ส่งเกมครับเมื่อเวลาละยี่สิบนาทีคู่สุดท้าย ศึกพรีเมียมชิงจ่าฝูงครับสัปดาห์นี้ เปิดเกมมาครับ มีพยัคฆ์บิดครับทับน้อยลองยิงดู ตรงนี้ครับยังไม่ต่อยครับพี่เธอดู พี่ยังไงก็ทำประตูได้ครับ ประตูสำคัญนะครับพี่เธอ เรือครับดาบเจ็ดยัดเข้ามา ตรงนี้ยังไม่ผ่าน ตรงนี้ยังไม่ได้ ตรงนี้เป็นลูกแฮนด์บอลซะก่อนครับ ดูตั้งเตะครับของพยัคฆ์บิด มาแล้วพี่แม็กพี่แม็กเจอกับ ดาบเอล ดาบเจ็ดเก็บไว้ไม่อยู่ หนีออกมาได้ตรงนี้เป็นลูกทุ่มครับของ พยัคฆ์บิดครับ ทับน้อยทับน้อยไปลงอูตัดขึ้นมาลูกนี้พี่เทพว่าไงอูยังไม่ถึงครับ จังหวะสุดท้าย เจตไหลมาไม่เอาครับพี่แม็กหลุดมาลูกนี้พี่แม็กโอ้ยไม่ทันครับออกไปก่อน แต่เป็นลูกทุ่มครับของตำรวจนะครับ
หน้าดูหน้ารับบอล เยี่ยมมากพี่เสือ
ดาบเสือ มาลูกนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยมาพี่เสือไม่บอลถอยมาถอยมา
เป็นบอลของพยัคฆ์บิดครับโน้ตให้กับท็อปน้อยอู้ยลูกนี้ครับผิดเหลี่ยมครับ ขอได้ครับเล่นกันดีๆโจ ไหลมาอู้นี้ยังเอาตัวรอดมาได้ยังไม่ผ่าน โอ้ตำรวจครับช่วยกันดีครับ แรงดีไม่มีตกครับสำหรับตำรวจ ยัดเข้ามาท็อปน้อยพี่แม็ก ยังได้อยู่แล้วตั้งป้อมลูกนี้โอ้ครับหลุดออกไปไกล ยิงโอ้ดีไม่ได้พลิกมาสวย ไหลมา ไอเอล ลงไปให้กับพี่เลิศ ดาบเทิดยังไม่ถึง โจตวัดลูกนี้ไม่ดีครับเข้าทางตำรวจ โอ้ยัง ไม่ดีเหมือนกัน โอ้วันเร็วครับคู่นี้โอ้ย
บังบอลก่อนพี่บังบอลก่อนบังบอลก่อนสองคนขอสองคน
ตีห่างออกไปก่อนครับ
ขอสอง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 กำแพงขอสองเจตรงกลาง เจตรงกลางเจตรงกลางเออพี่เสือครับเดี๋ยวละ ซ้ายอีกซ้ายอีกอีกอีกพอ
เป็นบอลของพยัคฆ์บิด
ขวาขวาครึ่งแล้วขวาขวาอีกเออพอ
ได้ลูกตั้งเตะ ท็อปน้อย ยิงลูกนี้ยังไม่เข้ากรอบ
พี่ดังพี่ดัง
เป็นบอลของตำรวจครับ ตั้งเตะขึ้นมาโดยผู้รักษาประตูครับ สกิด ยัดโยนยาวขึ้นมายังไม่ผ่าน ตัดกลับมาได้เล่นเองกับโจ โจยกลูกนี้ยังติดตำรวจโจอีกครั้งท็อปน้อยเปลี่ยนมาให้กับโน้ต ไหลมาทางนี้ไม่โอ้ยครับไม่ดีเท่าไหร่ พยายามบิดได้ลูกทุ่ม โจ ทุ่มให้โอ้ยไม่ดีครับออกไปก่อน ฝ่ายลูกนี้ยังอยู่ที่โจ โจ ยัดไม่ผ่าน อยู่ที่ไม้เสือครับดี ยอดมาลูกนี้โอ้ยติดกับผู้รักษาประตูเข้าไปได้ก่อน ยาวขึ้นมาให้กับ พี่เทิดโอ้ยเอาบอลตัวเองได้ครับ ดีให้กับโจโอ้โหลูกนี้ แต่ไม่ได้ก่อนครับ ตำรวจ พุ่งมาให้กับโจโจจะพลิกหนี ยังได้อยู่เจภูมิ ตัวทันกันครับคู่นี้พบกันบ่อยครับซ้อมด้วยกันประจำนะครับ ยัดมาลูกนี้เจ้าทำได้โอ้โห โอ้ยบอลไปฉอบไปเข้าทางครับ โอ้โหครับขึ้นนำทันทีครับ พยัคฆ์บิด โอ้ยขึ้นไปเข้าทางพอดีครับ อยากขึ้นนำครับพยัคฆ์บิด แล้วยังไงครับตำรวจ ดักแอลให้กับ ออตัม ยังได้อยู่โจ ลูกนี้ยังได้ หนีไปได้ดับเจ็ด ยัดมาดับเจ็ดพลิกมาตัวของสองตะวันขึ้นมาจังหวะสุดท้ายเล่นกันไปได้ก่อนครับ โน้ต ให้กับพี่แม็กพี่แม็กโอ้ยดูความเร็วครับโอ้โหดูความเร็ว มาด้วยความเร็วนะครับ ติดนิดนึงครับ เป็นลูกตั้งเตะของตำรวจ กลางแอลยัดมาท็อปน้อยเก็บบอลไม่ได้ มาที่โจ โจไหลสั้นๆมาพี่แม็กพี่แม็กทำชิงยังไม่ผ่าน ยังได้อยู่พีระมิดจับม้วนไปโน้ตอู้ลูกนี้ล้มลงไปครับลูกตั้งเตะ
สองคนสองคน เกมสองคนพอ
สัญญาณจากผู้ตัดสินครับ
โอเคซ้ายอีกซ้ายอีกครึ่งก้าวพี่โอเค
ดีครับ
โอเคแค่นั้นแหละ
พีระมิดครับ ไหลมาให้กับโน้ตโน้ตทำชิงคืนมายอดตรงนี้ยังได้อยู่โน้ตโอ้โหโดนตัดมา
ไปไปไปตัว
ยังไม่ผ่านครับเป็นบอลของ พีระมิดครับผู้เกษม ยกมาลูกนี้ยังไม่ผ่าน ท็อปน้อยให้ยังอยู่ที่ตำรวจพี่แม็กพี่แม็กเอาหนีมาจังหวะนี้โดน สกัดไม่ได้พุ่งมาตำรวจโอ้โหครับลูกนี้ พี่เทิด ออกไปก่อนครับ เป็นบอลของพีระมิด ผู้เกษมยัดพุ่งยาวมา
ไม่เป็นไรเยี่ยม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 นี้แหละไม่เป็นไรไปได้ก่อนเลย ดูตัวหลังนี่พี่
ผู้เกษมผู้เกษมอีกครั้งยังไม่ผ่
กลางให้หนึ่งนะพี่ซ้ายมีคนหนึ่งนะ เย่หน้าชิดเลยชิดตรงหน้าชิดตรงหน้าตรงหน้าไว้บอย
ถึงมือเจ้ากิ่งครับผู้รักษาประตู ดาบเสือ ยกมาเลยลูกนี้โอ้ยต้องทุ่มมาก่อนครับ เป็นลูกเตะมุมของทางฝั่งตำรวจ ยัดมายังไม่ผ่าน ยัดอีกครั้งหนึ่ง ยัดเข้าทางดาบแอลโอ้โหเต็มเท้าดี หลุดออกไปครับ ยาวขึ้นมาครับพยายามพี่แม็กโอ้ไม่ไหวครับห่างตัวไปหน่อย ตัดเกมเข้ามาครับตำรวจ ดาบเสือ หาเชือกขึ้นมาเองยัดมาลูกนี้ยังติดพยัคฆ์บิด เอาตั้มโอ้โหโดนลุมอยู่สองคนยังหนีมาได้ดี ไหลมาลูกนี้โอ้โหต้องประตูต้องออกมา ถึงมาไม่ผ่านตำรวจ
อ๋อชิดเลยนี่ชิดเลย ตรงกลางหนึ่งหลังหนึ่งเย่ แต่อย่าชิดเลยชิดท็อปเลยชิดท็อปเลยเย่ เดินเดิน
ผมมาให้กับท็อปน้อยโน้ตโน้ตที่มาท็อปน้อยคืนมาดีตัดบอลพี่แม็กตะวันขึ้นไป ยังเก็บบอลได้เปรียบอยู่ลูกนี้ว่าไงโซ่โอ้ยลูกนี้ ยังไม่ผ่านเส้น โอ้นึกว่า เข้าไปแล้วครับ นิดเดียวลูกนี้ โอ้ไม่ได้วันนี้มาจากด้านหลังครับ เป็นลูกตั้งเตะครับของตำรวจครับโอ้โหแต่จะขึ้นนำอีกครั้ง ลูกที่สองครับยังไม่ได้ครับ มาลุ้นกันตอนนี้ตำรวจครับ ตั้งเตะฟรีคิก ไหลมาลูกนี้ยัดยิงยัดเข้าไป ดาบเจตโอ้โหไม่ไหวครับออกไปก่อน เป็นลูกทุ่ม ผมไม้กับคุณเกษม